ไม่มีวันไหนที่ไม่สดชื่นจริงๆครับ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ตื่นมาพร้อมความสดชื่นครับ ก็เมื่อวานนี้สำหรับทัศนะที่วางไว้ให้ก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบครับ เป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยเอาเรื่องเลยครับ ชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับเลขคู่หนึ่งที่ให้มองบนๆครับก็เป็นทางด้านของโคเวนทรีกับเชฟฟิลด์เนี่ยก็มาตามนัดครับสมบูรณ์แบบสุดๆครับและสำหรับวันนี้ครับแน่นอนครับสดชื่นมา สี่ วันติดๆละวันนี้ก็จะมาแจกความสดชื่นเหมือนเดิมครับสำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจครับให้พี่ๆมองไปที่กันโชซีเรียอาอิตาลีครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของเลชเช่ครับเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนทีมลุ้นแชมป์ครับอย่างยูเวนตุสครับก็ เจอกันทีไรครับค่อนข้างที่จะผูกขาดเลยครับเป็นทางด้านของยูเวนตุสเก็บชัยได้ตลอดเลยครับแล้ววันนี้มาเจอกันในช่วงที่ฟอร์มของเลชเช่เองครับโอ้โห ฝืดสุดๆครับพี่ๆห้าเกมหกเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองครับอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าต้องเคาะสนิมกันเลยครับและไม่รู้ว่าจะเคาะได้หรือเปล่านะครับสวนทางเลยครับกับทางด้านผู้มาเยือนอย่างยูเวนตุสครับสมกับที่เป็นทีมลุ้นแชมป์จริงๆครับช่วงหลังมาเนี่ยต้องบอกว่า top form ครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจริงๆครับช่วงหลังเก็บชัยชนะได้แบบต่อเนื่องเลยสองเกมหลังสุดครับยิ่งแสดงเห็นว่าแนวรุกของยูเวนตุสตอนนี้โอ้โหจัดจ้านจริงๆครับสามารถผลิตสกอร์ไปได้ถึงเจ็ดประตูครับและไม่เสียประตูเลยแม้แต่แม้แต่ลูกเดียวครับและก็ไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือนเนี่ยช่วงหลังมานี้โอ้โหยูเวนตุสเก็บชัยเรียบเลยครับ วันนี้เจาะลึกเข้าไปดูครับในเรื่องของความพร้อมของทีมครับต้องบอกว่าเลเช่เนี่ยมีหลายๆอย่าง ที่ต้องปรับนะครับที่ต้องจูนกันเยอะพอสมควรเลยครับยังหาจุดเก่งยังหาจุดลงตัวของทีมไม่เจอเลยครับแล้วก็ส่วนทางด้านของยูเวนตุสเองครับนอกจากทีมที่จะดูเหนือกว่าเลเช่ทุกมุมทุกด้านแล้วเนี่ยวันนี้ยังได้สองผู้เล่นตัวหลักครับเป็นผู้เล่นตัวสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเฟเดริโกกันติครับแล้วก็เวตตันนะครับแมคเคนนี่ครับโอ้โหพร้อมกลับมาลงสนามเพราะฉะนั้นวันนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะมองด้านไหนมุมไหนครับพี่ๆมองดูแล้วว่าเลเช่ไม่น่าจะต้านอยู่ครับวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่ยูเวนตุสได้เลยครับมองว่าจะบุกมาเอาชนะเลเช่ได้อย่างแน่นอนครับ